สวัสดีครับ Ducati 821อีกแล้วนะครับ เปลี่ยนยางครับผม ลูกค้าถือยางมาเองนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนนะครับ ดูยางสภาพมา โอ้เสียวมากเลยครับ ไปรับรถมาจากลูกค้านะครับ ลูกค้าร้านโทรศัพท์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเลยนะครับ ขี่ได้เสียวมากเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวจัดให้ครับผมเดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวถอดก่อนนะครับผม เราทำการถอดยางก่อนนะครับ วันนี้วันหยุดวันชิวๆนะครับ แดดร้อนเลย ก็วันอาทิตย์ครับสบายๆครับวันนี้ ถ้าลูกค้าก็ นัดผมได้ครับทำ เปลี่ยนยางรถ ใหญ่รถเล็กได้หมดนะครับ ปกติยางเก่ามันจะไม่ถ่วงให้นะครับ แต่ว่าลูกค้าอยากให้ถ่วงผมก็ถ่วงให้ครับ ยางเก่ามันถ่วงยากนิดนึงนะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อยางมือสองมาครับเศรษฐกิจแบบนี้ก็ ไม่ว่ากันครับ นี่ครับ มาก่อน นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ใส่ยางนี่ยางเก่าครับดูครับ สภาพครับ ขอบฉีกแล้วนะครับ ก็หน้าก็ เป็นใน เห็นเส้นลวดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะถอดยางนะครับ เดี๋ยว แจ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ใช้นานเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูถ่วงล้อนะครับทีนี้ แกะไม้เก่าก่อนนะครับ แต่ยางเก่ามันจะไม่ค่อยถ่วงให้นะครับ เพราะว่าถ่วงไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ ถ่วงยากครับก็เลย แกะเม็ดเก่าออกเลยแล้วก็ถ่วงใหม่ ลอกเม็ดเก่านะครับ ความสวยงามของล้อลูกค้านะลอกเม็ดกาวออก จอเสร็จค่าแล้วนะครับเดี๋ยวสตาร์ทด้วยนะครับ เป็นยังไง เยอะนะครับค่านี้ถือว่าเยอะนะครับก็ยางเป็นยางเก่านะเดี๋ยวผมถ่วงก่อนแล้วยังไงแต่ว่ากัน เดี๋ยวดูนะครับอันนี้ผมใส่เม็ดแล้วนะครับ เม็ดแล้ว ดูนะครับ นี่นะครับตัวเลขก็ อยู่5นะครับก็ยางมือสองจะถ่วงยากนิดนึงนะครับก็ได้ประมาณนี้ครับก็จะการถ่วงก็ให้เข้าใกล้ค่าศูนย์มากที่สุดนะครับ ครับผม เดี๋ยวล้อหน้าต่อครับทีนี้ล้อหน้าต่อ ที่ถ่วงล้อใส่ประกับนะครับ ประกับนี่ ผมพยายามทำให้ ได้ทุกรุ่นนะครับ รุ่นไหนไม่มีก็ ประกับถ่วงล้อครับรุ่นไหนไม่มี ผมจะ สร้างขึ้นมาให้ทุกรุ่นนะครับแต่ถ้ารุ่นไหนไม่มีก็ รอนิดนึงครับก็มาแจ้งรถไว้จอดรถท่านไว้นะครับผมก็ ขึ้น แบบสดให้เลยครับเพราะเราเป็นโรงกลึงเองครับ กลึงเองตั้งศูนย์เองนะครับ ตัวแบบกี่แบบ ตั้งศูนย์สองล้อแบบดัดล้อเลยครับผม ทำเองหมดนะครับ ที่เครื่องเขาไม่แถมมาผมทำเองหมด ศูนย์แม่นยำครับ แม่นยำแน่นอน ทำกับเรา ครับได้แล้วครับ เดี๋ยวเราเซตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสตาร์ทถ่วงเลยนะครับ นี่ครับถือว่าใกล้เคียงครับ และไม่ต้องถ่วงเลยก็ได้แต่เดี๋ยวผมถ่วงให้นะครับ พอดีอยู่คนเดียวครับวันนี้วันอาทิตย์ ทำสบายๆครับผม ฟุกนะครับน้อยมากนะครับที่มันก็มีสิทธิ์ฟุกครับทำเวลาถ่วงล้อก็มีสิทธิ์ฟุกว่าบางทีใส่เข้าไปเลยแล้ว ได้เลยก็มีครับ นะครับ รอบหนึ่งนะครับ เฟื่องขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูนะครับ แกะ เม็ดก่อน ดีนะครับ ครับได้แล้วนะครับนี่ถือว่าได้นะครับ ถ้าขึ้น00นี้ถือว่าได้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผม ก็จะทำการ รื้อ ไปประกอบนะครับนี่นะครับประกับที่ว่านะครับ ตัวดันศูนย์ตัวจีศูนย์นะครับ รุ่นไหนไม่มีผมสร้างให้หมดครับ ทำให้ทุกรุ่นครับแน่นอนเดี๋ยวต่อไปผมใส่ล้อนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ Ducati เปลี่ยนยางนะครับเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวไปเทสให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ จะส่งงานนะครับก็ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ จะ ทำอะไรนะครับ เกี่ยวกับรถบิ๊กไบค์นะครับ จะซ่อมจะเปลี่ยนนะครับ อะไร ยังไงก็ ติดต่อทางหาเราได้นะครับโรงกลึงโอ๊ตเมืองเลยนะครับ มีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อเช็คระยะ รถเล็กรถใหญ่นะครับ ครับ ก็ถ้ามีอะไรก็ติดต่อที่061ครับ3702484ครับ ช่างโอ๊ตครับผม ทีนี้ก็ขอบคุณครับ